เอาทำอะไร
นี่ นี่นี่นี่คืออะไร
เอ้ย
นี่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  นี่
เอ้
นี่
ย
นี่
อะไรเนี่ย
เอาน้ำหวานไง
คือจะให้กินน้าแข็งกันวันเนี้ย
น้ำแข็งแก้ร้อนไงมันร้อน
บตุ่มห้องกัน
นี่ บ่ตุบแล้วเคี้ยวครบ
โอ้ อะไรไมโลอีกโอ้
เออ
ทำอะไรเนี่ยพี่เกม
เขากินน้าแข็งใส่กันเราก็กินน้าแข็งไงนี่ไงน้ำแข็งกรอบไง
คือเราแปลกกว่าคนอื่นหน่อยนะ
นี่เป็นไงเป็นไง
ไมโล
นั่งอยู่นั่งอยู่ พอยัง
ชิมก่อนเลย
อะไรอีก นี่นี่นี่ สุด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 ไปเลย
โอ้ย
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ มาครับผมวันนี้แก้ร้อนกันสักหน่อยวันนี้เรากินน้าแข็งนะครับราดอะไรนะน้ำจิ้ม
ไมโลกับน้ำจิ้มลูกชิ้น
ลูกชิ้นนะครับผมแซ่บมาลุยครับผมมันร้อนนัก
นี่ต้นกำเนิดจากอะไรในคลิปเนี่ย
ต้นกำเนิดจากการที่เราคิดเองร้อน
ร้อน อารมณ์เสีย
ร้อนอะไรล่ะ
โหแล้วไม่ทุบไปอะไรเลยนะน้ำแข็งมากินก็กินมา เหมือน ไอ้ น้ำแข็งใสทั่วไปแหละแต่มันก้อนใหญ่หน่อย
ได้ ได้ทั้งรสแบบ รสไอ้น้ำจิ้มลูกชิ้นแล้วก็ไมโลด้วยหวานๆเปรี้ยวๆเค็มคมกล่อม
โห น้ำเกลือมันแข็งแย่มากอ่ะ
ฟันไม่หลุดวันนี้ไม่หลุดไปไหนเนี่ย บรรยากาศมันร้อนคุณผู้ชม กินน้ำเย็นๆดีกว่าง่ายๆ
เหมือนเอาไปใส่น้ำอาบเนาะ เหลือ
ไม่เราต้องอยู่ใกล้ๆน้ำแข็งไว้ตอนเนี้ยคือแบบเราอยู่อย่างเงี้ยลมมาอย่างเงี้ยไอเย็นจากน้ำแข็งปะทะตัวเรามันก็เย็นไงคุณผู้ชม
ทำไมมันเหมือนน้ำแข็งตกดินเลย
แล้วเราก็จับน้ำแข็งด้วยมันก็เย็น
เอาพี่เกม ถ่ายคลิปนี้จบพาผมไปทำฟันเนอะ อุตรดิตถ์ นี่ร้อนเป็นอันดับ3ของประเทศอ่ะ39 องศา
39ยังไม่เท่าไหร่42 43บางวัน ชื่นใจเลยทุกคน มาใครอยากกินครับผมลุยครับผมนี่ วันนี้ไม่มีซีฟู้ดนะถ้ามีซีฟู้ดเนี่ยราดไปแล้วคุณผู้ชม
เดี๋ยวฟันเนี่ย
นี่
มันน่าบูดเลย
โอ้โห
เรียบเบื่อไหม
สุด เดี๋ยวเอาเร็ว
มาราดหน่อย โอ้โหกลิ่นมาเลย กึ่งน้ำเกลือ
ชิมสุด อย่างอร่อยชิมดิ
เอางี้เลยเหรอ
เอา
เอาขอเครื่อง
วันหลังติดใจอีกคุณผู้ชมไปทำกินเองอีก
สีไม่ได้ไม่อยากกินเลย นะครับเป็นไมโลอย่างเดียวก็กินได้แต่เป็นน้ำจิ้มอย่างเดียวก็กินได้
เคยเห็นกิโป้ไหมกิโป้
มันผสมกันน่ะ
บอกคุณผู้ชม เราทำหน้าร้าน ของอร่อยไปทำหน้าไง
เปรี้ยวๆเจอกับหวานๆแล้วไปกินน้ำจิ้มไก่ กินไมโลปนด้วย ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่มันแปลกอ่ะ โหกินได้ไงอ่ะ โอ้ยอยากนัว
สุดอะคุณผู้ชม คือวันนี้ไม่มีอะไรกินในตู้เลยคุณผู้ชม
ครับ
จัดน้ำแข็งแบบวันนี้ ง่ายดี
จนแล้วจนแล้ว
อยากกินเย็นๆน้ำแข็งใสก็ไม่เปิด
ร้านไม่มี
ร้านน้ำแข็งใสไม่เปิด
ถ้า จะทำเองอะขี้ข้านแหม
ทำเองก็เครื่องไม่มีอีกนะครับผมจัดอย่างนี้เลยง่ายสุด
ใช่ น้ำแข็งราดไมโลแซ่บ
ได้กินนานด้วยอย่างเงี้ย
ใช่ เอาจริง
ไม่มีใครแย่งเลย
เอาจริงก็ไม่มีใครอยากกินหรอกจริงๆนะ ต้นหัว โอ้โห ติดปาก ติดปาก มันร้อนดีนักเนาะ
เดี๋ยววันหลังเราแช่ดีกว่า เอาอ่างลมแล้วน้ำแข็งแล้วก็นอนแช่ดีกว่าคุณผู้ชม ก็ร้อนแบบนี้เนาะคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อน โอ้โห
ปวดหัว
เจอจิ้มลูกชิ้นเข้าไปเด็ดเลย
โอ้โห กินแบบสุดยอดอะคุณผู้ชม คือคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่แปลกที่สุดตั้งแต่ทำช่องมาแล้วมั้ย โอ้โห
อาจจะโดนด่าก็ได้คลิปเนี้ย
ไม่ด่าหรอกมันกินได้คุณผู้ชมมันกินได้
เดี๋ยวคุณผู้ชมบอกสิ้นเปลืองไม่มีประโยชน์อีกอะคลิปเนี้ย
เราก็ไปใช้อย่างอื่นได้นะ
ทำเพื่ออีก เดี๋ยวเขาบอกทำเพื่ออะไร
ก็อยากจะทำอ่ะความสุขอ่ะ
ใช่ก็อยากจะทำเนาะ
ใช่ ว่ากันไม่ได้หรอกของแบบเนี้ย
อยากทำคืออยากทำ
แต่มันไม่มีใครทำแบบนี้หรอก อมแล้ว ดูดิ โอ้โห
เฮ้ย มันหลุดปากอะ เออ บอกว่าอย่าชวนหัวเราะ
แบบว่าเลียน้ำแข็ง
เฮ้ย เลียไง เลียไง เคยเลียไหม ก้อนนี้บ่ลำ
อ๋อ อ๋อ แล้วมันปนกันแล้วอะ
อะไร
ก้อนไหนตะกี้ไอ้อมอะ
เออ มี
โอ้โห โคตรทุเรศอะ เดี๋ยวกินอะ
อะไร
ทุเรศอะ คุณผู้ชม ทุเรศมากคนอย่างเงี้ย
อะไรทุเรศ
อมแล้วก็มาเจ้าเลยนะเนี่ย
ก็เสียดายอะ
โอ้
อมแล้ว
โอ้
เป็นหยังล่ะ
แม่งปนกันหมดแล้วอะ ไม่รู้ก้อนไหนอมมาอมมาดูดิ
ไอ้นนท์เลย รีบกิน กินหมด
เอาอะไรมาพูด กินให้หมด เอาอะไรมาพูด
เร็ว
โอ้
เลียให้หมด จะได้นะ โอวัลติน
เอาอะไรมา เอาอะไรมาดูดิ
อ้าว ก็มันอยู่ตรงนี้เยอะอะ สวัสดีครับ
ครับ